สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลั่นเชียร์ใครเป็นรัฐบาล เสก โลโซ ไม่ไหว ลั่นหน้าเฟซอยากให้ใครเป็นรัฐบาล คนดังถึงขั้นต้องมาเม้น เสก โลโซ นักร้อง นักดนตรีชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุถึงการจัดตั้งรัฐบาล งานนี้เผยชัดว่าเชียร์ใคร คนดังถึงกับต้องเข้ามาเม้น เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลนำโดยพรรคก้าวไกลรวมทั้งหมด 8 พรรคการเมือง ซึ่งตอนนี้ยังคงต้องลุ้นกันในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นสื่อไอทีวีหรือ 250 สว เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล โดยจะมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศ ก็ได้มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็น ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นักการเมือง หรือแม้แต่ศิลปิน นักดนตรี นักร้อง อย่างล่าสุดเสก โลโซ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเสก โลโซ โดยระบุถึงการจัดตั้งรัฐบาลว่า เชียร์แดงกับส้ม จัดตั้งรัฐบาล เล่นเอางานนี้ ไอซ์ รักชนก ศรีนอก ต้องเข้ามาแสดงความเห็น ระบุว่า รอฉลองได้เลยจ้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ